หนึ่งครั้ง
คุณได้กอดอะไรนะคะ
ศิลปินประจำกลุ่ม
ยินดีด้วยคุณได้กอดศิลปินประจำกลุ่มฟรีหนึ่งครั้งค่ะ
กอดเลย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 กอด
เดี๋ยวนะกอดเลย กอดเลย
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว ให้ผมพูดก่อน
เอากอดเลย
พี่เอเขาญาติผมครับ
เอากอดหน่อยอ้าว โอเคค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะอ่ะอีกหนึ่งท่านสุดท้ายค่ะ อีกหนึ่งท่านสุดท้ายค่ะ สีอะไรคะอ่ะน้องคชาช่วยอ่านสีแดงนะคะ
โอ้ ขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณได้รับสิทธิ์เลือกของขวัญได้ห้าชิ้น แต่ต้องเต้นไก่ย่างถูกเผากับศิลปินก่อน
เราอยู่สีอะไรครับ เอาสีแดง เดี๋ยวเดี๋ยว
ถูกไหมถูกไหม
อ่านภาษาไทยออกไหม
เฮ้ย
อ่านนานนะ
เขาบอกว่าต้องเต้นไก่ย่างกับถูกเผากับศิลปินก่อนแต่ไม่ได้บอกว่าสีไหน
อ้าวจริงเหรอ
ศิลปินเป็นศิลปินเปล่า
ไม่จริงๆพี่
ศิลปินหรือเปล่า
ตาม ตามกติกาต้องประจำกลุ่มครับผม
ฮะ
ตามกติกาต้องประจำกลุ่มครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ไม่ได้เขียนไว้ไง
เขาเขียนเขาเขียนไว้เขากระซิบบอกพี่มาเมื่อกี้แล้วว่าให้เต้นไก่ย่างถูกเผากับศิลปินทั้งสามคนก่อน
โอเค
นะครับ
โอเคเชิญค่ะเต้นพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยค่ะ
เอาเต็มที่เลยพี่
ร้องด้วยนะคะร้องด้วยนะคะ ร้องด้วยหน่อยนะคะ
พี่ร้องด้วยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่
อ่ะพร้อม
ผมขอผมขอเป็นคนร้องได้ไหมครับ
ร้องตรงไหนได้ได้ร้องแล้วเต้นด้วยนะ
ร้องเต้นด้วยนะ
เอา
เต้นด้วยเราต้องเต้นด้วย
โอเคงั้นร้องไปพร้อม
อ่ะซ้อมซ้อมก่อนซ้อมก่อน
เอาจริงเลย
อ๋อวอร์มก่อน ซ้อมซ้อม
พร้อม
หนึ่งสอง สามสี่
เต้นไงอ่ะ
ห้าหก เจ็ดแปดสามสี่ไก่
ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
เออ
เย้
และคุณได้สิทธิ์เลือกของขวัญห้าชิ้นเข้าทีมสีแดงค่ะเชิญเลยค่ะ
เย
ฝั่ง้นี้ก็ได้นะคะฝั่งนี้ก็มีนะคะกล่องของขวัญของเรามีฝั่งนี้ด้วยเอาล่ะนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ให้เลือกของขวัญห้าชิ้นกันไปก่อนตอนนี้เราเข้าสู่เกมต่อไปเลย
ได้เลย
นะคะไม่รอช้าเกมที่สองของเราค่ะชื่อว่าเกมท่าสื่อภาษา อ่า
ภาษีภาษา
อ่าฮะ
นะคะ กติกาการ